ผมนี่มาทำหน้าที่แทน นะครับ แล้วก็มีท่านรองนายกเป็นรองประธานนะครับ วันนี้ไม่ได้มานะครับ ท่านต่อไปครับท่านชเนศจันไทยสงฆ์ครับปลัดอบต.ท่าน ณรงค์ไม่อยู่เนาะ ท่านธีรวัฒน์จันทสิทธิ์ครับรองปลัด ท่านดาบตำรวจมานพดอกบุญนาค ท่านผบ.หมู่ปราบปรามของจากสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ครับ คุณอภิสิทธิ์วิเศษลำครับ จากส่วนสวัสดิการของอบต.คุณธนวรรณสวัสดิ์ชัยครับ จากเกษตรอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ คุณรังสรรค์ธัญศิรินนท์ครับผอ.รพ.สต.บ้านกระสังนะครับ คุณยุพาพิน ศรีนามครับ พัฒนากรประจำตำบลนะครับ ท่านเกรียงไกรชัยเอกครับ นักบริหารงานศึกษาจากอบต.ท่านไวยพจน์ พุ่มพึก จากอบต.กระสัง ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ คุณพ่อสวนบุรงลำครับประธานอสม.ตำบล คุณธนันชัยใจดีครับผอ.กองช่าง คุณบุญดี บุญไม่ดีใช่ไหม บุญไม่ดีบุญชู ช่วงบ่ายติด กลับฐานแล้วนะครับท่านปลัดสั่งกลับ ท่านพิมพ์การชัยสุวรรณ ครับ ครูกศน.ประจำตำบลกระสังนะครับ ท่านอาจารย์จวงจันทร์อาจุลา ติดวันนี้ก็ติดภารกิจนะครับ ซึ่งแต่ละท่านก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบ ในแต่ละดีซึ่งเดี๋ยวในลำดับถัดไปท่านจะได้ ซักถามนะครับในแต่ละดี ในส่วนของ การแจ้งวัตถุประสงค์แล้วก็ การแนะนำคณะกรรมการนะครับ ในลำดับต่อไปก็คงจะเป็นให้ คณะกรรมการได้ ดู หลักฐาน